รอบให้
นะ
เฮ้ยเหมอเอเอา
เดินยังไงกันล่ะ
เหมอเอเอา
ก็ มีคนดูสตอรี่กี่คน
เท่าไหร่ 5,000นายนะเฮ้ยพี่ยูเอ
เสื้อ
พี่ยูเอ
เจ็ดเหรอ
เหมอเอเหมอเอ เหมอเอ เหมอเอ 4,000เหมอเอเหมอเอ เหมอเอ เหมอเอ เหมอเอเหมอเอผมเหมอเอ6,000 6,000 6,000เหมอเออีกเหมอเอ คู่นี้สูสีครับ ช่างเซมากรุงเทพเสียภูมิบางงาเจอกับวัยรุ่นปลาเหลืองเฮงสุพรรณบุรี
อันนั้น ตร
H2
งอันนี้ไอ้ ทางเครื่องนี่แหละเครื่องลงสนามอะไรโนเวนโนเซตอะไม่ได้กดในโตเลยไม่
เหมอเอเหมอเอ
อย่างเงี้ยอาจจะปิ้งอ่ะ
ทางเครื่องแรงยิ่งหาย
โอ้สุดตีน
5,000
โอ้
เล็กแดง11,000เก้าใหม่11,000
อากับ แต่นี่กดเยี่ยม คนเยี่ยมเอง บอกแล้วว่า
5,000นะ เอาอะไร
โอนเงินให้แล้ว
พร้อมแล้ว เฝ้า เฝ้า
ต้องตามกูหายไปไหนวะเปิดมาไม่เจอ
ตัดหมอ
ยังไม่มา
ตอนเย็น
ยา
ตอนเย็น
ถ้าปกติเปิดเฟซมาต้องเจอแล้วขึ้นคันแรกเลย
เข้าเวรเลย
ไม่สเลยตัดมันจบ
มีตัดให้เปลี่ยน เปลี่ยนให้ เย็น
ออกตัวไปแล้วครับวัยรุ่นป้ายเหลืองเฮงสุพรรณออกดีกว่าเชงมากรุงเทพจะตามทันหรือไม่เหมือนจะมีการว่าวด้วยเฮงสุพรรณนำอยู่ตลอดปลอดภัยหรือไม่เฮงสุพรรณหนีสุพรรณหนีสุพรรณหนีมากรุงเทพตามสุพรรณ